จุดฟาร์มเวลที่ดีที่สุดในเกม Fisch ตอนนี้หลังจากที่ nerf มานะครับผมก่อนอื่นนะครับให้เรามาที่เกาะ Snow Cap ก่อนนะครับผม โดย เมื่อเรามาถึงเกาะแล้วเนี่ยให้เดินตามผมมาเลยนะฮะ ซึ่งจุดที่เราจะไปตกนั่นก็คือถ้ำบลูมูนนะครับผม โดยที่ถ้ำเนี่ยเนี่ย จะมีเงื่อนไขพิเศษอยู่นิดนึงนะครับผม โดยจะต้องเป็นฤดูหนาวนะครับผมแล้วก็อยู่ในสภาพอากาศปลอดโปร่งด้วยนะครับ เบ็ดที่ผมแนะนำให้ใช้เนี่ยเราก็จะใช้เป็นเบ็ดออสการ์นะครับผม ก็คือเบ็ดที่ฟาร์มที่ดีที่สุดในเกมนะครับผมโดย stat ของเบ็ดก็จะมีประมาณนี้นะครับผม progress speed บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ เอ็กซ์ พี หนึ่งจุดสามห้า แล้วก็มี โอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด buff ออสการ์ซึ่งคูณ หกจุดสี่ ซึ่งอันนี้เรา ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับผมโดยเราจะต้อง enchant เป็น Clever นะครับผมแล้วก็ enchant รองเป็น Wis นะครับผมเพื่อได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับซึ่งเมื่อเรา buff ทั้งสามอันมารวมกันเนี่ยเราก็จะได้ buff คูณ เอ็กซ์ พี ถึง สองจุดแปดศูนย์ นะครับผม โดยที่เมื่อเรามาถึงข้างในเนี่ยนะครับผม ปลาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นปลาที่สามารถตกได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยดิ้นแรงเท่าไหร่ด้วยนะครับ ซึ่งเหยื่อที่ใช้เนี่ยก็เป็นเหยื่อพวกเอ่อ mist worm หรือไม่ก็ เหยื่อที่มีค่า resilience เยอะๆนะครับผมโดยเราจะพยายาม ตกให้ติด perfect catch นะครับผมอันนี้น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะฮะสำหรับการตกแบบ perfect catch นะ ซึ่งผมก็จะให้ดูคร่าวๆนะครับว่า ปลาที่ตกแบบ perfect catch เนี่ยจะได้อ่า เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ต่อหนึ่งตัวนะก็จะเห็นว่า ถ้าเป็นปลาอ่า Chinese Murgilu นะครับผมก็ได้ เอ็กซ์ พี ถึง สองหมื่นสี่พัน เลยนะ แล้วก็มีพวกปลา Legend อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ลืมบอกไปนะปลาในนี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นปลาที่เอ่อเพิ่ม progress speed ให้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเอ่อความเร็วในการตกเลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นปลา secret อีกอันหนึ่งนะครับผม ก็คือเอ่อ Moon Idol นะครับผมจะ ให้ buff เราเมื่อเราตกได้นะครับผม buff ที่ให้เนี่ยก็จะเป็น buff เอ็กซ์ พี คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโดยที่ buff นี้เนี่ยจะอยู่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมก็เป็นคลิปสอนเอ่อฟาร์ม เอ็กซ์ พี นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะฟาร์มเวลเนาะ ก็ทั้งหมดมีประมาณนี้แหละฮะเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย